มาทดสอบนะครับทำข้อต่อแบบโค้งนะครับสมมตินะครับถ้าเราต้องการนะครับเดินท่อมาตรงนี้ครับตรงมุมนะครับมุมผนังนี่ เสร็จแล้วก็มาเจอเสานะครับเสาตรงนี้นะครับต้องการข้อต่อนะครับแบบโค้งอ้อมเสานะครับ เสากลมๆนะครับ สมมตินะครับ นี่ แบบนี้ แล้วก็เดินท่อมาฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวมาทดสอบกันเลยครับอันดับแรกนะครับให้เพื่อนนะครับใส่ถุงก่อนนะครับอุดไว้ กรอกทรายลงไป เต็มแล้วเสร็จแล้วนะครับอุดรูนะครับอุดรูไว้ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะจำลองนะครับ สมมตินะครับ ตัวนี้เป็นเสานะครับเสากลมๆนะครับที่ว่าติดผนังนะครับ ลนนะครับลนไปเลยขยับเข้าขยับออกนะครับ ใส่ทรายนะป้องกันนะครับท่อหัก เพราะว่ามันจะได้เป็นโค้งนะครับของมันเลย ลองดู นะครับเริ่มได้แล้วทิ้งไว้นะครับสักพักก่อนนะครับให้เย็นแล้วค่อยมาไล่นะครับส่วนมุมนี่เริ่มเย็นแล้วนะครับอุ่นๆเห็นไหมครับเหลือตรงนี้นะครับยังไม่ได้แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ นี่ส่วนนี้นะครับตรงกลางได้แล้วเห็นไหมครับเข้ารูป ประมาณนี้ แล้วก็ให้เพื่อนนะครับลนนะครับแค่ตรงนี้ ดูครับเริ่มอ่อนแล้วนะครับนี่ขยับได้ ใส่นะครับได้เลย ก็เป็นอันเสร็จนะครับข้อต่อนะครับหลบเสามาดูกัน เห็นไหมครับส่วนโค้งนี่ อันแรกนะครับ ดูผมหักแรงไปหน่อยนะครับแล้วก็รีบไปหน่อยนะครับหักเลยดู แนะนำนะครับให้ลนนะครับให้ร้อนๆแล้วก็ดัดตามรูปแบบได้เลยนะครับ นี่อันนี้ผมรีบไปหน่อยนะครับหักตรงนี้นี่แตกเลยนะครับ เห็นไหมครับ ก็ถือว่าทำได้นะครับเททรายนะครับออกได้เลย เสร็จเรียบร้อยข้อต่อนะครับหลบเสา จากนั้นนะครับทำข้อต่อนะครับจุดนี้ให้มันบานนะครับแบบแรกนะครับที่ว่าใช้เตาแก๊สนะครับลนๆแล้วก็เสียบท่อเข้าไปนะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับจุดต่อนะครับ วาวๆนะครับตรงนี้ก็ได้แล้วนะครับข้อต่อนะครับหลบเสา ถือว่าเป็นเทคนิคนะครับสไตล์DIY เจอกันคลิปหน้าสาระน่ารู้สิ่งแปลกใหม่นะครับสวัสดีครับ